สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆทท่านนะครับ ที่ติดตามในนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ วันนี้นิพนธ์ออโต้คาร์จะมารีวิวเจ้าคันนี้ให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ เป็น วีโก้ สองจุดห้า Smart Cab นะครับ แคปเปิดได้คันนี้ปี สองพันสิบ เครื่อง สองพันห้า นะครับ สองจุดห้า นะครับ ดีเซล ปี สองพันสิบ นะครับ วันนี้นะครับพบกับนิพนธ์ออโต้คาร์ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ วันที่ สิบเก้า นะครับ นี่นะครับแคปเปิดได้นะครับ วันนี้แคปเปิดได้สวยๆเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับอ่านะครับ วันนี้นะครับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีนะครับ ที่จะได้คำปรึกษาแก่ลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ที่สนใจรถมือสองนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ไหนนะครับ ก็สามารถซื้อได้นะครับ เจ้าคันนี้นะครับ จะลูกค้านะครับ คันนี้ราคา สองแสน กว่าบาท เดี๋ยวฟังราคาท้ายคลิป แล้วลูกค้าตัดสินใจได้นะครับ คันนี้นะครับ สวยการันตีได้นะครับรถนะครับสภาพพร้อมใช้งานนะครับ เล่มพร้อมโอนนะครับ ติดฟิล์มปลอดให้ใหม่ ติดคิ้วให้ใหม่เรียบร้อยนะครับล้อแม็กเป็นของ รีโวนะครับ สวยๆเลยนะครับ เล่มพร้อมโอน บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทย จัดส่งได้ทั่วไทย ราคาเงินสดต่อรองได้นิดหน่อยนะครับ วันนี้นะครับผมจะรีวิวแบบละเอียดยิบเลยนะครับ กับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว ทั้งภายนอกภายในนะครับ ช่วงล่างห้องเครื่องต่างๆนะครับ รายการต่างๆ เดี๋ยววันนี้เอาแบบละเอียดยิบเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ไม่ได้มาดูรถนะครับ เราต้องรีวิวให้ดูแบบละเอียดนะครับ ให้เหมือนกับลูกค้าได้มาดูรถด้วยตัวเองนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ไหนนะครับ ก็สามารถซื้อคันนี้ได้นะครับ การันตีให้ได้ว่ารถสวยจริงนะครับ รถคันนี้มีตำหนิบ้างเล็กน้อยนะครับ ตามที่ผมจะรีวิวให้ดูนะครับ ดูให้คลิปให้จบนะครับ แล้วค่อยตัดสินใจได้นะครับสำหรับ วีโก้ สมาร์ทแคป คันนี้นะครับ กระจกเดิมทุกบานแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับคันนี้ มาชมกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับสำหรับคันนี้ลำดับแรกจดเบอร์โทรศัพท์ผมไว้ก่อนเลยนะครับนิพนธ์ออโต้คาร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทย จัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ ส่วนเพิ่มเพื่อน เป็น ให้แอดเพิ่มเพื่อนนะครับ มาที่ ไอ ดี Line นะครับ เป็น ไอ ดี Line ไอ ดี Line คือ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ เป็น ไอ ดี นะครับ ย้ำนะครับ เป็น ไอ ดี ไม่ใช่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ เพิ่มเพื่อน มันจะมีคำว่า ไอ ดี และหมายเลขโทรศัพท์ ให้เราแตะคำว่า ไอ ดี แล้วก็ใส่เข้าไปเลยครับ เลข ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก รูปนิพนธ์ออโต้คาร์ขึ้นหน้าปกเลยทันทีนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ คราวนี้มาดูกันชนหน้านะครับ เริ่มจากกันชนหน้านะครับ ไม่มีร่องรอยขูดขีดนะครับ เห็นไหมครับ สวยๆเลยนะครับ ไฟตากระจังหน้านะครับ คันนี้พร้อมเลยนะครับ ไฟตาตัวนี้สวยงามมากนะครับเนี่ยนะครับ กระจังหน้าเป็นหน้ายักษ์ลงมาเลยนะครับ สวยๆนะครับ คันนี้ ฝากระโปรงฝาเดิมโรงงานนะครับ ถามว่าเคยทำสีมาไหมเคยเก็บสีมาบ้างนะครับ ฝากระโปรงโรงงานไม่มีตำหนินะครับไม่มีรอยขูดรอยร้าวนะครับทุกอย่างเต็มนะครับคันนี้สวยจริงนะครับการันตีได้ บางๆเดิมๆนะครับฝั่งแก้มขวานะครับแก้มซ้ายก่อนบางๆนะครับนี่บางๆสวยๆนะครับ คานเสานะครับตัวนี้เป็นสีเดิมโรงงานนะครับตัวนี้ก็เคยทำสีมาบ้างนะครับเคยเก็บสีมาแล้วนะครับก็เป็นเรื่องธรรมดาตัวนี้นะครับโตโยต้าเดิมแท้นะครับหลังคาหลังคานะครับสวยงามมากนะครับนี่ นี่นะครับก็ปุ๊บราคาไม่แรงครับคันนี้ สองแสนกว่าบาทเดี๋ยวฟังท้ายคลิปนะครับให้ให้ดูรถให้จบนะครับติดคิ้วใหม่นะครับให้เรียบร้อยนะครับเป็นคิ้วนะครับเป็นของฟอร์ดเรวีโก้เรียบร้อยนะครับมีคิ้วกันศาสตร์ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็กระจกเดิมโตโยต้าแท้นะครับทุกอย่างฟรีปลอดนะครับแล้วก็ด้านข้างก็ไม่มีร่องรอยขูดขีดนะครับชายคาตะเข็บเดิมแท้แน่นอนนะครับตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นลิฟต์ให้ลูกค้าได้ดูช่วงล่างกันด้วยนะครับเพื่อตัดสินใจได้นะครับตัวนี้เป็นแคปเปิดได้นะครับตัวนี้จะเป็นผ้าหนังนะครับหุ้มหนังแล้วเรียบร้อยนะครับคอนโซลนะครับเป็นสีน้ำตาลแบบเข้มนะครับไม่ใช่สีน้ำตาลจืดนะครับ สมาร์ทแคปมันจะมีสองคนโทนนะครับตัวนี้เป็นน้ำตาลเข้มถูกต้องนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีเข้มๆนะครับอันนี้ตรงรุ่นเลยนะครับ บางรุ่นนะครับมันจะเป็นแบบว่าวีโก้ตัวแรกมันจะเป็นสีซีดๆหน่อยนะครับตัวนี้จะเป็นเข้มนะครับ วีโก้ตัวแรกจะเป็นซีดๆนะครับตัวนี้จะเป็นเข้มนะครับสมาร์ทแคปจะเป็นเข้มสองพันสิบนี่จะเป็นตัวสีเข้มเลยนะครับ เบาะนะครับมีชุดคลุมแถมมาให้นะครับเป็นวีโก้สวยๆเลยแต่เนื้อผ้าเบาะเดิมนะครับไม่มีขาดไม่มีชำรุดแน่นอนนะครับเบาะตัวกลางไม่มีคอนโซลนะครับไม่มีนี่ลอกนี่ดำนะครับทุกอย่างนะพวงมาลัยสวยด้วยนะครับตัวนี้เป็นโครเมียมแต่งสวยด้วยนะนะครับแล้วก็ด้านบนหลังคงหลังคาถือว่าโอเคนะครับก็ได้การได้ผ่านนะครับ เนี่ยนะ แล้วก็เบาะแคปนะครับตัวใหม่หุ้มให้ใหม่เรียบร้อยนะครับพื้นพรมด้านหลังสีแดงแป๊ดเลยนะครับแดงนำโชคนะครับสีแดงนำโชคเลยนะครับโชคลาภเงินทองนะตัวนี้นะครับแล้วก็มาดูนะครับด้านด้านตะเข็บเดิมแท้แน่นอนนะครับรอยเม็ดองค์เม็ดอาร์คเดิมจริงแท้แน่นอนนะครับทุกอย่างนะครับเดิมแท้นะครับไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนคันนี้การันตีได้นะ นะครับหลังคาเดิมๆบางๆนะครับ บางๆนะครับทุกอย่างนะแล้วก็ที่สำคัญสติกเกอร์อยู่ครบร่องรอยชายคาประตูด้านข้างเดิมแท้นะครับทุกอย่างน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนและที่สำคัญฝั่งทางซ้ายฝั่งนี้ไม่มีการขยับเขยื้อนแน่นอนนะครับตัวนี้ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับคอนโซลไม่มีร่องรอยลอกขูดขีดนะครับนะ แล้วก็ ทุกอย่างนะครับถือว่าโอเคนะพร้อมใช้เลยนะคันนี้นะครับอ่า แคปเปิดได้นะครับ ด้านข้างนะครับถามว่าเคยทำสีมาเคยทำสีมานะครับล้อแม็กยางดีสีเส้นนะครับสีไม่มีตำหนินะครับไม่มีริ้วรอยเก็บงานเก็บรายละเอียดเรียบร้อยนะครับด้านท้ายเป็นกระจกเดิมโตโยต้าแท้นะครับไม่มีร่องรอยบุบไม่มีร่องรอยบี้นะครับทุกอย่างถือว่าโอเคเล่นเส้นไล่ฝ้าอยู่ครบนะครับมีครบไม่มีขาดนะครับอ่าเป็นกระจกเดิมโตโยต้าแท้ด้วยนะครับคันนี้นี่ แล้วก็มานะครับแม็กไลเนอร์นะครับถือว่าสวยงามมากแม็กไลเนอร์ไม่มีร่องรอยขูดขีดนะนะครับแม็กไลเนอร์ท้องเต็มนะ ครับ ด้านท้ายนะครับ ฝั่งทางด้านนี้ก็ไม่มีร่องรอยขูดขีดนะครับ เห็นไหม ไม่มีนะครับกันชนท้ายถามว่ามีให้ใส่ให้ได้ไหมมีให้ได้นะครับ แถมให้ไปได้เลยนะครับกันชนท้ายเดี๋ยวเราสอนให้นะครับโลโก้โตโยต้านะครับยังอยู่ครบไฮลักซ์ตัว E นะครับมีนะครับโลโก้ตัวนี้มีนะครับไฟท้ายตัวเดิมของโตโยต้านะครับนะ พื้นกระบะนะครับดูนะครับด้านทงด้านท้ายเม็ดองเม็ดอาร์คชัดเจนเด่นชัดมากนะครับ ทุกอย่างนะครับร่องรอยตะเข็บนะครับ ด้านท้ายนะครับไม่มีสนิมไม่เป็นระผุนะครับ ตัวนี้เม็ดอาร์คนะครับ แอล อาร์ อยู่ครบนะครับ เห็นไหมนะครับ ชัดเจนมากเลยนะครับ นี่กับนิพนธ์ออโต้คาร์บอกได้เลยว่าคำเดียวว่าสวยนะครับแม็กไลเนอร์สวยงามมากนะครับ ตัวนี้นะครับ ประตูด้านอ่าฝาท้ายเดิมแท้แน่นอนนะครับ นี่ร่องรอยเม็ดอาร์คพื้นวงพื้นกระบะนะครับ ไม่มีชำรุดนะครับ ดูครับพื้นกระบะนะครับ ไม่มีไม่มีพังนะครับ ไม่เป็นสนิมแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับก็ไฟตรงไฟท้ายนะครับเคยเปลี่ยนมาก็จริงนะครับ แต่เดิมนะสวยๆเลย ด้านข้างนะครับ ไม่มีร่องรอยขูดขีดนะครับ เก็บงานเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับล้อแม็กเป็นก็เป็นรีโวดูมแดงด้วยนะครับ หมายเลขคัสซีนะครับ ปี สองพันสิบ จะอยู่ท้าย เริ่มต้นที่ สองพันแปด ถึง สองพันสิบ จะอยู่ท้ายนะครับ เครื่องดีคัสซีสวยบอกได้เลยนะครับ เดี๋ยวเอาขึ้นริฟให้ลูกค้าได้ชมกันแน่นอนนะครับ เดี๋ยวดูใต้ท้องว่าน้ำมันเครื่องมีซึมจริงไหมครับ เดี๋ยวให้ดูนะ ตัวนี้นะครับแล้วก็มานะครับ ตัวมาสมาร์ทแคปนะครับทุกนี้ไม่มีร่องรอยขูดขีดนะ มีตัวเดียวตัวนี้นะครับนี่สีแต้มนิดนึงนะครับ มีตัวนี้นะครับ แล้วก็มือเปิดจะเป็นโครเนียมนะครับ กระจกก็เป็นโครเนียมนะครับ ตัวนี้ ด้านนี้นะครับ ประตูด้านขวานะครับ เป็นของเดิมโรงงานนะครับ ประตูก็เป็นตัวเดิมนะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับร่องรอยนะครับ ประตูนะครับ ตัวนี้อ่าไม่มีการขันนะครับ ของประตูไม่เคยขันนะ ประตูไม่เคยขันนะครับร่องรอยตะเข็บนะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คไม่มีนะครับ เดิมแท้แน่นอนนะครับ เห็นไหมของเดิมโรงงานทุกอย่างนะครับ ตัวนี้เม็ดองเม็ดอาร์คเดิมจริงนะครับ แท้แน่นอนอ่ะตัวนี้เดี๋ยวผมเก็บก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ อึ๊บนะ นะครับ แล้วก็ดูสติ๊กกงสติ๊กเกอร์นะครับ อยู่ครบหมดนะครับ ทุกอย่างร่องรอยเดิมนะครับ ถือว่าเคยเก็บสีมาก็จริงนะขอก็เป็นธรรมดาน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนของน็อตนะครับ ไม่มีร่องรอยทำสีทับนะครับ แล้วก็เป็นของเดิมโรงงานด้วยนะครับ แล้วก็ทุกอย่างนะครับ ฝั่งทางด้านนี้แคปเบอร์เดิมนะครับ สติ๊กเกอร์เดิมนะครับร่องรอยนะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะนี่นะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คเด่นชัดมากนะครับร่องรอยตะเข็บเดิมจริงแน่นอนนะครับ ไม่พลิกคว่ำแน่นอนการันตีได้ ลูกค้าสบายใจได้ซื้อรถกับนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ คันนี้นะครับปุ๊บนะอ่าเลขไมล์เท่าไหร่นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันหก สามพันเก้าร้อย ห้าสิบสามกิโลนะครับ ไฟคงไฟเครื่องไม่มีโชว์ในความสตาร์ทติดง่ายนะครับ ไฟเครื่องไฟชงไม่มีโชว์นะครับ ทุกอย่างโอเคนะครับ เครื่องเสียงใช้งานได้ปกตินะครับ แอร์เย็นนะครับหมูเกียร์ทุกอย่าง ตัวนี้นะครับ คอนโซลไม่มีแตกไม่หัก มีชั้นวางแก้วแถมไปด้วย ตัวนี้วีโก้ตัวนี้สบาย อยากกินน้ำเย็นๆนะครับ เอาขวดน้ำมาวางแล้วเปิดแอร์มานะครับ เวลาวิ่งไปรถโอ น้ำขวดร้อนๆเย็นทันทีนะครับ คันนี้นะ แล้วก็นะครับกระจกนะครับเป็นระบบ safety lock นะครับฟิล์มลงได้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับปี สองพันสิบ นะครับก็จะมีปุ่มนะครับพับกระจกมาได้นะครับใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็พับออกนะครับเวลาจะจอดรถสะดวกสบายคันนี้สวยงามนะครับ อ่าใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆเดี๋ยวฟังราคาท้ายคลิปนะครับท้ายคลิปนะครับลูกค้าเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องกันคราวนี้นะครับสำหรับห้องเครื่องคันนี้เป็นยังไงเดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับห้องเครื่องนะครับ นี่ห้องเครื่องเดี๋ยวผมให้ดูคราวนี้ปุ๊บ นะครับเปิด อ่า มาดูห้องเครื่องนะครับคราวนี้นะครับส่วนทางหน้านะครับฝากระโปรงเดิมนะครับถามว่าเคยเก็บงานเก็บฝากระโปรงไหมฝากระโปรงกระโปรงเดิมแท้นะครับร่องรอยการขันน็อตมีการขยับเขยื้อนเล็กน้อยนะครับแก้มนะครับมีการขยับเขยื้อนไหมมีนะครับตัวนี้มีการทำสีมานะครับเห็นไหมมีร่องรอยทำสีตัวนี้นี่นะครับก็มีการทำสีมาบ้างตัวนี้นะครับสะกิดมุมหน้าขวานิดหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับเห็นไหมตัวนี้นะครับนิดนึงนะครับนี่ตรงนี้นิดเดียวเองนะครับข้างในนะครับตัวนี้จะเป็นตัวเดิมนะครับซุ้มเดิมหมดนะครับตัวนี้เดิมนะครับเห็นไหมรอยเด่นชัดเดิมเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่สะกิดตรงมุมไฟตาด้านขวานิดหน่อยตรงนี้นะครับนี่เท่านั้นเองนะครับแต่คาน อาร์ ยังอยู่นะครับคาน อาร์ ยังอยู่นะครับและคานหน้ายังเป็นตัวเดิมโรงงานนะครับซับคานหน้านะครับซับคานหน้าตัวเดิมนะครับเห็นไหมยังเป็นตัวเดิมตรงๆนะครับไม่มีร่องรอยการบุบบี้แน่นอนนะครับรอยเด่นชัดมากนะครับทุกอย่างนะครับก็ยังสภาพเดิมนะครับมีสะกิดตรงมุมไฟตานิดนึงนะครับตัวนี้นะนะครับฝั่งทางด้านนี้เดิมนะครับเดิมแท้แน่นอนแบตเตอรี่ใหม่นะครับแผ่นเพจปี สองพันสิบ แน่นอนซุ้มก็เดิมเหมือนกันนะครับทั้งสองฝั่งนะครับซุ้มเดิมเหมือนครับเห็นไหมซุ้มลักษณะซุ้มเดิมเหมือนเดิมนะครับซุ้มด้านในเดิมเหมือนกันนะครับเดิมจริงๆนะครับเหมือนกันเลยนะครับไม่มีแน่นอนนะครับตัวที่ว่าอะไรต่างๆนะครับนี่นะครับน้ำมันเครื่องไม่มีซึมไม่มีไหลไม่มีเยิ้มเครื่องดีแบตเตอรี่ใหม่นะครับไฟตาสวยด้วยนะครับคันเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับก่อนที่ตัดสินใจแล้วจะให้ดูช่วงล่างด้วยนะครับดูให้ดูห้องเครื่องก่อนนะครับผมให้ดูห้องเครื่องเนี่ยเห็นไหมครับน้ำมันเครื่องไม่มีซึมนะเห็นไหมนะครับเนี่ย ไม่มีซึมจริงด้วยนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ลูกค้าได้ฟัง อ่านะครับ เนี่ยครับเครื่องดีจริงแน่นอนนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์บอกได้เลยว่าเครื่องดีจริงๆนะครับคันนี้เครื่องดีเครื่องแน่น นะครับสมมุติเลยนะครับเนี่ย เครื่องดีแท้แน่นอนนะครับคันนี้นะเห็นไหม เสียงเครื่องดังนิ่มๆไม่ดันไม่ไอแน่นอนนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์บอกได้เลย นะครับ ไม่ดันไม่ไอแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์การันตีได้นะครับคันนี้คนออโต้คาร์การันตีให้ได้เลยลูกครับลูกค้านะครับท่อน้ำเดิมโรงงานนะครับท่อน้ำเดิมโรงงานยังมีรอยแต้มสีอยู่นะครับของเดิมโรงงานนะครับคันนี้ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูนะครับเดี๋ยวผมให้ดูว่าควันมีไหมนะครับก่อนที่จะไปชมช่วงล่างกันนะครับดู อ่าเป็นไงบ้างครับ สวยไหมนะครับคราวนี้อ่า ปะ คราวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปขึ้นลิฟต์ ให้ลูกค้าได้ดูช่วงล่างกันนะครับสำหรับคันนี้เดี๋ยวขออนุญาตเอาลงแป๊บนึงครับ ครับ เดี๋ยวผมจะอนุญาตนะครับให้ลูกอ่าเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเอาขึ้นลิฟต์ให้ลูกค้าได้ดูช่วงล่างแล้วก็ดูมุมด้านขวาด้วยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับคันนี้ Toyota วีโก้ สมาร์ทแคป สองจุดห้า นะครับคันนี้นะครับราคาเดี๋ยวฟังท้ายคลิปจบดูช่วงล่างเสร็จแล้วเดี๋ยวผมมาแจ้งราคาให้ลูกค้าได้ทราบว่าดาวเท่าไหร่แต่ค่างวดที่แน่ๆ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับค่างวดแน่ๆ สี่พันเก้าร้อย บาท สี่พัน กว่านะครับถึง ห้าพัน กว่าบาทสนใจก็จดเบอร์โทรผมไว้เลย ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก ดูคลิปดูให้จบเสียเวลาแค่ ยี่สิบ นาที คุณตัดสินใจซื้อรถได้เลยนะครับกับนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับดูทุกรายละเอียดทุกซอกทุกมุมให้ลูกค้าแน่นอนนะครับการันตีได้เดี๋ยวเอาขึ้นลิฟต์ให้ลูกค้าได้ชมกันเลยดีกว่าครับไป ไปชมช่วงล่างกันเลยครับก็เข้ามาชมช่วงล่างกันเลยนะครับสำหรับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บอมี่อีกแล้วนะครับมาดูช่วงล่าง สองจุดห้า ตัว E คันนี้กันนะครับกับ วีโก้ สมาร์ทแคป ที่บอกว่านะครับสกิดด้านหน้าขวามาเป็นยังไงมาดูกันนะครับมาดูนะครับมาดูเลยนะว่าคานซับหน้านะครับตัวเดิมนะแท้นะครับทุกอย่างนะครับตัวเดิมไม่เคยแตะต้องนะครับไม่มีการล่องรอยการเคาะมานะครับเดิมแท้แน่นอนเห็นไหมครับทุกอย่างซับคานเดิมนะครับแล้วก็มาดูนะครับมาดูฝั่งทางด้านนี้นะครับหมุนกล้องนะครับดูนะครับคัดทรงคัดซีไม่มีร่องรอยตัดต่อเชื่อมมาไม่มีการสะกิดโดน ข้างช่วงลงช่วงล่างไม่มีเลยนะครับซุ้มข้างบนเป็นตัวเดิมเห็นไหมครับร่องรอยฝั่งทางนี้เดิมหมดเลยนะครับไม่มีรอยเป่าแก๊สทำมาใหม่นะครับเราบอกแล้วว่ามันสะกิดตรงด้านมุมบนไฟตานิดเดียวเองนะครับตัวนอกนั้นเดิมหมดแท้แน่นอนนะครับปีกนกนะครับดูนะครับร่องรอยเดิมแท้แน่นอนนะครับตัวนี้นะนะครับตัวนี้แผ่นกันแหลกพวงมาลัยยังอยู่ครบนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับยังอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ทุกอย่างนะครับลูกหมากปีกนกปีกนกนะครับ มาดูนะครับใต้ทงใต้ท้องนะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับซีลคอหลังไม่มีรั่วไม่มีซึมไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะครับเครื่องดีคัสซีสวยนะครับดูมแดงผมจัดการพ่นให้เองนะครับส่วนช่วงล่างนะครับลูกค้าอยากได้พ่นกันสนิมให้ได้ไหมผมพ่นให้ได้เลยนะครับตัวนี้เดิมๆนะครับชายคาตะเข็บด้านข้างเดิมแท้เห็นไหมครับดูนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คเด่นชัดมากนะครับทุกอย่างเดิมจริงนะครับใต้ท้องไม่มีผุแน่นอนนะครับเห็นไหมคัดทรงคัดซีแท่นเกียร์ไม่มีการซ่อมมานะครับทุกอย่างเดิมแท้นะครับของเดิมๆโรงงานนะครับตัวนี้นะ นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับรอยเม็ดอังเม็ดอาร์คทุกอย่างเดิมจริงแน่นอนนะครับเครื่องดีคัสซีสวยผมบอกได้เลยนะครับถังน้ำมันเดิมนะครับแผ่นเฟืองท้ายเดิมนะครับซุ้มตะเข็บด้านข้างเดิมไหมเดิมนะครับมาเลยนะครับทุกอย่างนะครับแล้วถามว่านิพนธ์ออโต้คาร์พ่นกันสนิมไม่ได้ไหม ผมบอกได้เลยว่าพ่นให้ได้นะครับซุ้มทุกอย่างเดิมหมดนะครับ ท้ายเดิมแท้แน่นอนนะครับร่องรอยตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมแท้แน่นอนเห็นไหมครับทุกอย่างตัวเดิมๆไม่มีผุแน่นอนนะครับคัดซีสวยด้วยนะครับคัดซีก็ไม่มีผุนะครับยางดีสี่เส้นนะครับทุกอย่างนะคันนี้ชายคาตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมคัดซีสวยนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้ดูนะครับคัดทรงคัดซีซุ้มเดิมแท้แน่นอนนะครับเห็นไหมลงอะไรต่างๆนะครับแล้วก็มาดูฝั่งทางด้านนี้นะครับล้อหน้านะครับซุ้มเดิมเห็นไหมครับ ซุ้มเดิมลักษณะเดิมเหมือนเดิมนะครับทุกอย่างนี่นะครับให้ลูกค้าได้เห็นกันเลยกับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บอบบี้อีกแล้วนะครับแล้วก็มาดูนะครับใต้ท้องนะครับน้ำมันเครื่องไม่มีซึมไม่มีไหลไม่มีเยิ้มนะครับซินคอหน้าซินคอหลังก็ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับทุกอย่างนะครับเห็นไหมครับไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับเดิมๆจริงๆนะครับคันนี้สภาพสภาพโอเคเลยนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเห็นไหมครับไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับเดี๋ยวผมซูมกล้องให้เห็นไหมครับเห็นไหม มีแต่คราบน้ำที่ยังล้างไม่สะอาดเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวก็เช็ดล้างให้นะครับมา เดี๋ยวไปฟังราคากันดีกว่านะครับสำหรับ วีโก้ สมาร์ทแคป สองจุดห้า คันนี้สภาพด้านล่างบอกได้เลยว่าสวยจริงแท้แน่นอนนะครับกับคัสซีคันนี้สวยจริงๆนะครับการันตีได้นะครับเครื่องดีคัสซีสวยท่วงลงต้องล่างนะครับเดิมๆท้ายแน่นอนนะครับอ่ะไปเลยครับไปดู ราคากันดีกว่าเป็นไงบ้างครับหลังจากที่ไปดูช่วงล่างมาแล้วคัดทรงคัดซีสวยงามมากเดิมๆยังไม่พ่นกันสนิมเลยนะครับก็คือสภาพยังคงเดิมๆให้ลูกค้าได้เห็นกันเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ก็ลูกค้าสนใจไหมครับมาฟังราคากันดีกว่านะครับสำหรับ โตโยต้า วีโก้ สมาร์ทแคป สองจุดห้า ปี สองพันสิบ นะครับคันนี้ขายถูกมากๆนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับกับ วีโก้ สมาร์ทแคป ปี สองพันสิบ นะครับ ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ดาวเริ่มต้นที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทค่างวด สี่พันเก้าร้อย บาทลูกค้าสนใจโทรหาได้เลยนะครับ ที่นิพนธ์ออโต้คาร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ ถ้าดาว สามหมื่นห้าพัน ค่างวด สี่พันห้าร้อย นะครับถ้าดาว สองหมื่นเก้าพัน ค่างวด สี่พันเก้าร้อย นะครับยังไม่รวมประกันชีวิตนะครับประกันชีวิตก็บวกไปสองร้อยบาทนะครับสำหรับผู้หญิงแต่ถ้าเป็นผู้ชายบวกไปสามร้อยบาทต่องวดนะครับสนใจนะครับโทรหานิพนธ์ออโต้คาร์ได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยจัดส่งได้ทั่วไทยแน่นอนนะครับคันนี้ราคาเงินสดต่อรองได้นิดหน่อยนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้เล่มพร้อมโอนนะครับพร้อมโอนให้เลยพร้อมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายแล้วก็ใส่กันชนท้ายส่งมอบถึงหน้าบ้านท่านได้เลยนะครับ ถ้าลูกค้า สนใจ โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้ ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ หรือว่าอยากเข้ามาดูรถก็ให้เข้ามาดูที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ ร้านตั้งอยู่ที่ถนนมหาสารคามอำเภอโกสุมพิสัยนะครับ วันนี้รถเยอะด้วยนะครับ ด้านหลังมีจอดเพียบพร้อมเลยนะครับ ด้านหน้าก็จอดเต็มนะครับ ทั้ง วีโก้ สมาร์ทแคป อะไรต่างๆ วีโก้ธรรมดามีให้ลูกค้าได้เลือกกันนะครับ วันนี้รถทยอยเข้ามาแล้วนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่จองรถไว้นะครับ ตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวเราบริการเก็บงานเก็บรายละเอียดแล้วก็เตรียมไปส่งมอบให้ลูกค้าแน่นอนนะครับ คันนี้นะครับ วีโก้ สมาร์ทแคป ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เล่มพร้อมโอน บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทย จัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ สนใจก็โทรหานิพนธ์ออโต้คาร์ได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ เงื่อนไขในการออกนะครับ ออกรถออกได้แบบไหนนะครับ ออกได้ทุกอาชีพนะครับ ติดเครดิตติด บี แอล ออกได้ไหมออกได้ แต่ลูกค้าถ้าติดเครดิตติด บี แอล คันนี้ต้องดาวอยู่ที่ ห้าหมื่น ขึ้นไปนะครับสำหรับลูกค้าติดเครดิตและต้องมีคนค้ำหนึ่งคนนะครับ หรือว่าลูกค้าไม่อยากจะมีคนค้ำไม่อยากเช็คเครดิตต้องดาวอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท หรือว่า แปดหมื่น บาทขึ้นไป อันนี้ไม่ต้องเช็คเครดิตนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เลย ติดคืนรถมาก็ออกได้นะครับสำหรับลูกค้าที่ติดเครดิตจริงๆนะครับ ก็โทรมาปรึกษาได้ ถ้ามีเงินดาวน์ครับบอกว่าถ้าลูกค้าติดเครดิตแล้วบอกว่าจะมาฟรีดาวน์เนี่ย เต็นท์ไหนก็ไม่มีใครรับครับ บอกได้เลยคำเดียวว่า ลูกค้าจะฟรีดาวน์แต่ลูกค้าติดเครดิตเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับ เป็นไปไม่ได้เลยนะครับ บอกได้เลยว่าเป็นไปไม่ได้นะครับ ยากมากนะครับ ถ้าลูกค้าบอกว่าติดคืนมอเตอร์ไซค์ติดแค่ล่าช้าเนี่ยนิดหน่อยฟรีดาวน์ได้ไหมผมบอกได้เลยครับคำเดียวนะครับ นะครับ ลูกค้ามาอ่าคือ ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไปโอนมัดจำใครนะครับ ถ้าเขาบอกว่าได้เป็นไปไม่ได้ครับ เพราะว่าผมจัดไฟแนนซ์มาสิบกว่าปี ไม่มีครับไม่มีเลยนะครับ ที่ติดล่าช้า ติดคืนรถแล้วไปดาวฟรีดาวน์ได้ไม่มีนะครับ ย้ำเลยนะครับ ไม่มีอย่าหลงกลเขานะครับ อย่าหลงกลหลอกโอนเงินมัดจำไปนะครับ สำหรับผมนะครับนิพนธ์ออโต้คาร์ถ้าใครสนใจคันนี้ก็ให้โทรเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก กับ วีโก้ สมาร์ทแคป สองจุดห้า ปี สองพันสิบ ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทต่อรองได้ ดาวเริ่มต้นที่ สองหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ค่างวดอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ แปดสิบสี่ งวด แต่ถ้าได้ เจ็ดสิบสอง อยู่ที่ ห้าพันสองร้อย บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจโทรหาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก วีโก้ สมาร์ทแคป คันนี้พร้อมจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมนิพนธ์ออโต้คาร์กล่าวคำว่าสวัสดีครับ